นะ สาธุ ดังยกละนิทาน มีในตำนานโอ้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  โอ้ โอ้โอ้ในจา สาธุ ในโยละนิทานมี มานมนานเราคานกันมานันนันโลกแก้มคามนัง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 โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยนังวะโลแก้มคำละพลาม พลาละนี่ใจยกละขึ้นมา เราไม่ลีลอง
มาคลางกันน้อง
เออเออเออ
โอ้ โอ้ โอ้ยมาคลางกระโนนมีคนนะที่เมาแก้กินนะนั่นเราหมอตา เราวอกินแล้วให้ยานงานการไม่ท้อหมอตา เราวอทุกวีทุกวั
พอตื่นลืมตา
น
แหมแหล่นี่เหมือนกับแหล่ให้ตัวเองฟังยังไงกันเลยวะ อะสอแหล่นี้มันแหล่ให้ตัวเองฟังอย่างนั้นน่ะนึกถึงอดีตเลยวะ เออพอตื่นแล้ว หรือก็ว่าทันทีการงานแกมีเล่งลี
เหลือเจ๊เจ๊ยังไม่ลุกเจ๊เจ๊ยังไม่เมา
กลับแล้วทำบุญละพอเจ้าละบาคุณละเมาวัน ยังข้ามละไม่เบียดเบียนใครนั่นนั่นนั่น โอ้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  โอ้ เออเออเออ ไม่เบียดเบียนใคร ให้ชอบให้ทำเมามีศีลธรรม ประจำใจ
ไม่เมาเกตะเจอพระนั่งกราบบางทีนั่งลา ลมหน้าหงายจะงายหน้าหลังก็ช่างก็ไล่คอยอาชักเริ่มเมาจริงๆแล้วเนี่ย ขอให้ได้ไหว้พระก็แล้วกัน
ก็แล้วกันถึงข้าวตดตาดเข้าวัดละเป็นละนิด ใส่บาตรละเป็นกิจ นี่ประจำวันลูกเมียตื่นเช้าคนข้าวไก่คันแล้วแกนั่งหน้าบ้านกินเหล้าคอยรอ
มาถึงบ้านแกก็คว้าขันข้าวถึงจะเบื่อจะเมา งานการไม่ท้อ ถิ่นแถวนั้นเขารู้กันพอลูกเมียแกก็อยู่ดีก็อุดม
วันไหนมีเท วัดไหนมีเทศและแกไปฟังธรรมกินเหล้าเมาก็อับ ไม่เตะไม่ล้มขวดเหล้าแอบลางและนั่งวางอารมณ์มือไม้มันนมนั่งอย่างแนบเนียน
พระเทศเพราะกัสนอเสียงดีกันลุกเร็วลี มาติดเทียนแบงค์สิบแบงค์ห้า แบงค์ร้อย แบงค์ห้าร้อยมันโน จำเนียนเอามาติดเทียน มาติดเทียนเอามาติดเทียนระหว่างฟังเทศนา
รัตนาบุตรทานแก่ทาง โอ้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  โอ้ โอ้ บุญทานแก่ทำมาโดยไม่พัก แกไม่รู้ลัก กำลังเป็นเอาโลบลางก็สวยตำรวยกว่าเขาแต่พอกินละเอานี่ไม่ดีเลย
กินเหล้า ไม่ดีเลยโลกสาวพี่อาย โอ้ โอ้ โลกสาวพี่อายไม่ไหนเขาก็ว่าพี่ป้านา บอกว่าลานเอ้ยพ่อของเจ้านั้นไม่เคยไม่เคยเลยนะจะสร้างจะสร้าง
เอาตาเตาเราวันโกนไม่รักเราวันละพระไม่วางกลางคืนละไม่ต่างกลางวันไม่ตากลางวันไม่วางกลางคืนอยากว่า กินแต่ตุลาละไม่สามายเตา
เน เออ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 ลูกสาวก็โตเอาหน้าโชว์บูชาจะเลิกจะลากันสักทีเรื่องเล่าหนุ่มๆเขาจะมาคอติว่าพ่อที่เมาพอเลิกกินเหล้า สักทีเป็นไร
ฝ่ายเอาพอ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ ฝ่ายว่าพอ พอได้ฟังจึงเอิญอ้างเอ่ยอย่าอย่าอ้างพ่อเลยพอกินมาละอายกินมาตั้งแต่แม่ของเจ้าอยู่ไป อย่าเลือดละลายผสมนะโอรา
เป็นทารกโดดนมจากอกแม่กินเหล้ามาตั้งแต่ ไม่เริ่มตาพอตอเอาใหญ่ได้ผ่านก็เลยยาพอก็ดื่มโซลา ดับอารมณ์
ถึงแม้ไม่ใส่ก็ขอให้ชน ถ้าหากว่าคุณละก็ขอให้คม ถ้าไม่ได้หวานละก็ปานลูกอมละก็ดับอารมณ์ละของพ่อไปพลาง
กินเหล้าอย่างพอใครว่าขี้เกียจกินแล้วนอนเหยียดขี้เกียจขี้คร้านบางคนเมามาผ่านด่าก็ชาวบ้าน เมาอย่างนั้นพ่อเองก็ไม่เอา
พอกินแล้ว เมาอย่างนั้น พอไม่เอาพอกินว่าเก่งถึงพอกินเก่งต้มเองก็ได้กินแล้วก็ไป ว่าทำงาน ว่าลูกหลาน ว่านี่เอ่ยกินเหล้าอยากก็ ใครว่าขี้เกียจกินแล้วนอนเหยียดแล้วขี้เกียจขี้ค้านบางคนเมามา พัดดาชาวบ้านถ้าเมาอย่างนั้น พ่อไม่เอา น้ำบุญเออ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ น้ำบุญเอ่ยมันแหลกกันต่อ เอาแหล่แม่ไม้ ให้แม่พ่อฟังต่ออีกหน่อย ว่าแม่ไม้ ก็ใจดี ละไม่น้อย ฟังกันหน่อย ว่าทุกคน ว่าจะสาธุเดี๋ยวจะยกระบรรยายถึงเรื่องแม่ไม้ วันลายอย่างไม่เอียแม่ไม้ปัว ไอ้บางลายก็อย่านะบางลายนั้น นี่มัวลบอันนี้บางลายเบื่อปัวเอานี่คุณพี่ ชะตาเรานี้ต้องอยู่คนเดียว
จะไปทางไหนให้ระวังกันไว้นาละผู้ชายปากกล้ามันจะมาลุมเกี้ยวผู้ชายเจ้าชู้จะโก ท่านเกี้ยวเกาะแกะโพดเกี้ยวไปตัวเก
เมื่อตินบุญผัวเมื่อวัวตินละชายอาชายอา เอามาคมเฮงจะลง ละเลิงในเชิงนักเลงนะจะต้องเองเองนี่ลำบากโต
ทำตัวดีก็ดูทอกันไม่ได้ทำตัวเลวไหลเสมอเรือลัวลัวแล้วจะลมจมก้นจัวห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าผัว
เอาสองพอสองพอ
สองผัวสามผัวไม่ได้พึ่งพา
แล้วว่าพึ่งพาแล้วพอตกเป็นมายิงชายแล้วบ่อางโจโอจีคอยจ้อง ทำคอนว่า ละไอ้คนป่าบอจะจากคนละนินตาต่างๆนานาละให้จับตัวได้
เป็นไม้ละโทษกันเป็นตับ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 มันโผดแต่คำหยาบหยาบให้ฉันก็ร้องกันไม่ได้ บางว่ายักลม เลือกของลายพัวตัวต้องตายเสน่ห์โต
เสนียดตัวเอาที่ผัวทิ้ง ก็ว่าผัวเอาทอปากคงจะด่าอาจอวันละลายโอ้ละผัวจึงลำคาละอับอายผู้คนละผัวจึงละกระจรละนี้จากละจร
จะพูดพากันกอดรุมกอดคอน ทาแป้งน้ำไม่ยามร้อนร้อนแต่งตัวเมื่อตอน เห็นมองตา
นี่ก็พากันยาว ก็เต้าอยู่ ว่าอยากมีผัวเอกะมาตาขันเราปล่อยตัว ว่าปล่อยตาตาก็พากันว่า ไม่เข้าที
ปล่อยตัวใหญ่ คงทุกข์ยากตั้งแต่ผัวพราก ไปเมืองพี่ดูเป็นคุณป่าปลาข้างปีติเตียนอนนี่ทุกนายนา
นายนางอันทุกของคลัง ว่าทุกของใครที่นายจะเท่ามีแต่ตกเต้า หน้ามองตีทุกร้อนเข้ามารมเข้ามาส่ง อินตี ทุกของแม่ไม้นี้สุดจะพัน ละนา